วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ครูมีกิจกรรมดีๆมาให้เด็กๆค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ เรามาทบทวนบทเรียนกันก่อนดีกว่านะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เรื่องน้ำใสนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักคำนำเรื่องทบทวนบทเรียนกันก่อนนะคะ จากครั้งที่แล้ว รู้จักคำนำเรื่อง โบ ไข่ เล้า ลาด บิน ปีก ยิ้ม มอง ไหว้ รูป แคร่ ถ้วย ตะกร้า ผึบผับ สีแดง สีเขียว ผู้หญิง หลังคา น้ำหวาน น้ำแข็งใส น้ำแข็งกด นะคะ ไม้เสียบ ย่ำเท้า กระติก ต่อไปนะคะ นั่งยองๆ เต้นระบำ ผมทรงน้ำพุ ขำ อ้า ท่า พอ วาง บ้าง ถาม ห้าม ฝาก จึง แน่น ก่อน ก้อน รอบ ฟัก เก็บ คง อด ใคร พร้อม พรวด ใกล้ เหลือ หวาน หยิบ โอ้โห เจ้าของ น่ากิน สำหรับ ชื่นใจ ขอโทษ ตั้งท่า สลับ เสียสละ รสชาติ ส่วนเนื้อเรื่องนะคะ เรามาทบทวนบทเรียนกันอีกครั้งนะคะ น้ำใส ภูผาภูผาอยู่ไหนเสียงเด็กผู้หญิงเรียกหา อยู่นี่อยู่ทางนี้เสียงภูผาดังมาจากเล้าไก่ น้ำใสเจ้าของผมทรงน้ำพุผูกโบสีชมพูเดินยิ้มเข้ามาในมือหิ้วกระติกน้ำแข็งมาด้วยปีที่แล้วน้ำใสไปอยู่กับตายายแต่ปีนี้กลับมาอยู่กับพ่อแม่พ่อของน้ำใสคือควานมิ่งเจ้าของพายทะแนะช้างที่ชอบคนพูดเพราะนั่นเอง มีอะไรหรือน้ำใสภูผาถาม ขอน้ำใสเก็บไข่บ้างนะน้ำใสชอบน้ำใสวางกระติกน้ำแข็งบนแคร่เปิดกระติกเปิดเล้านะคะพรวดเข้าไป ไก่ทั้งเล้ากระพือปีกผึบผับ บางตัวนะคะบินชนหลังคาบางตัวส่งเสียงร้อง อุ๊ยไก่ตกใจขอโทษนะจ๊ะไก่จ๋าน้ำใสขอโทษจ้ะ น้ำใสนั่งยองๆยกมือไหว้ไปรอบเล้าใครเห็นคงขำนะคะ ภูผาส่งตะกร้าให้น้ำใส ทั้งสองคนช่วยกันเก็บไข่อย่างเงียบๆต่างรู้ว่าถ้าไก่ตกใจจะออกไข่ได้น้อยภูผาและน้ำใส เลือกเก็บไข่และเหลือให้แม่ไก่ไว้ไปฟักบ้างนะคะ ภูผานำตะกร้าไปเก็บ น้ำใสยืนรอภูผานะคะจนเสร็จแล้วนะคะก็เลยชูกระติกให้ ภูผาดูนะคะ มีของมาฝากภูผาและใบโบกใบบัวด้วย พูดจบน้ำใสวิ่งนำหน้าภูผาไปทางเพื่อนช้างทันทีใบโบกใบบัวชูงวงโบกหูแกว่งหางต้อนรับเพื่อนใหม่เสียงกระดึงดังโป๊กเป๊กกระพวนดังกรุงกริ่งน้ำใสเปิดกระติกน้ำแข็งให้ภูผาดูโอ้โห น้ำแข็งกดภูผาร้องอย่างดีใจที่เห็นของชอบน้ำแข็งใสถูกกดจนแน่นตามรูปถ้วยสี่แท่งมีไม้เสียบสำหรับถือราดน้ำหวานสีเขียวสีแดงสลับสีดูน่ากิน ดึงไม้ออกก่อนนะภูผาแล้วป้อนใบบัวน้ำใสจะป้อนใบโบกเอง พอน้ำแข็งเข้าปากรสชาติหวานเย็นใบโบกใบบัวสายงวงโบกหูแกว่งหางและย่ำเท้าเหมือนเต้นระบำเสียงโป๊กเป๊กกลุ่มกลิ่งดังเป็นจังหวะเฮ้อชื่นใจอร่อยจัง ภูผาและน้ำใสหยิบน้ำแข็งกดขึ้นมาดูดบ้าง เฮ้อชื่นใจอร่อยจังทั้งหวานทั้งเย็นภูผาพูดโอ้ ผู้ใบบอกอย่าแย่งนี่ของน้ำใส เสียงน้ำใสเอะอะภูผาหันไปดูใบโบกใช้งวงดึงแขนน้ำใสให้เข้าไปใกล้พร้อมทั้งอ้าปากรอน้ำแข็งกดอีก อย่าอย่าใบโบกเสียงภูผาร้องห้ามตั้งท่าจะเข้าไปช่วยแต่เข้าไปไม่ได้เพราะถูกใบบัวดึงแขนไว้เหมือนกัน น้ำใสและภูผาจึงเสียสละน้ำแข็งใสนะคะให้กับเพื่อนช้างทั้งสองที่น่ารักไปนะคะ นักเรียนเมื่อเรียนรู้เนื้อเรื่องแล้วนะคะ เรามาลองทำกิจกรรมชวนคิดฝึกทักษะกันนะคะ แบบฝึกหัดนี้นะคะจะเป็นแบบฝึกหัดในหน้าที่ 4 ใช่ไหมคะหน้าที่ 4 นะ ขอโทษค่ะแก้เป็นหน้าที่ 5 นะคะเห็นเลขแล้วนะคะ เนื้อหานะคะบอกว่าเขียนเรียงคำให้เป็นประโยค ตัวอย่างนะคะตกใจ ไก่ในเล้าผึบผลับกระพือปีกกันนะคะเราก็มาเป็นไก่ในเล้าตกใจกระพือปีกกันผึบผับนะคะครูทำ เฉลยให้อีกหนึ่งข้อนะคะ ข้อที่ 1มีเสียงดัง โป๊ะเป๊ะกระดึงนะคะก็ต้องเรียงประโยคใหม่เป็นกระดึงมีเสียงดังโป๊ะเป๊กนะคะข้อที่ 2พูดเพราะ ช้างชอบคน นักเรียนลองมาทำ นะคะแบบฝึกอันนี้นะคะแล้ว เรามาเฉลยกันนะคะ 3. น้ำแข็งกดหวานเย็นมีรสชาติและอร่อยนะคะนักเรียนลองสลับประโยคดูนะคะ ส่วนแบบฝึกหัดอันต่อไปนะคะเลือกคำในวงเล็บมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง โจทย์ข้อที่1บอกว่าน้องถักผม เปีย มองเสียเพลินนะคะ ข้อ 2บ้านของฉันเลี้ยง 5มีตัวกับวัวนะคะ ตุ๊กตาตัวผูกสีแดงนะคะในวงเล็บเป็นโบกับโตนะคะ ข้อ 4แม่ไก่ในเล้าลูกวิ่งตามนะคะในวงเล็บก็คือแพะกับแกะให้นักเรียนนำคำมาเติมให้ได้ใจความสมบูรณ์นะคะ นักเรียนทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปนะคะถ่ายรูปนะคะแล้วส่งมาในไลน์นะคะเพื่อที่ครูจะได้ตรวจเราพบกันในครั้งหน้านะคะกิจกรรมดีๆมีรอนักเรียนนะคะสวัสดีค่ะ